คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา จิตใจของข้าพงหลายสงบคอยท่าพระเจ้าแต่องค์เดียว เพราะความหวังของคนชอบธรรมนั้นมาจากพระองค์ พระองค์เท่านั้นทรงเป็นศิลา และเป็นความรอดของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ เป็นป้อมปราการของเหล่าธรรมิกชนทั้งพวง ข้าพงหลายจะไม่หวั่นไหว เพราะความช่วยกู้และเกียรติของข้าพงหลายอยู่ที่พระเจ้าพระศิลาอันทรงอิทธิฤทธิ์และที่ลี้ภัยของข้าพงหลายคือพระเจ้าพระองค์ทรงใหญ่ยิ่งนักและทรงอัศจรรย์สรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงสำแดงความยุติธรรมของพระองค์ท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง พระองค์ได้ทรงสนองมนุษย์ตามการงานของเขาผู้ใดหว่านสิ่งใดก็จะเกี่ยวเก็บสิ่งนั้นขอบคุณพระเจ้าโดยแผนงานของพระองค์ข้าพงหลายมีความเชื่อว่าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพและจะให้อนาคตและความหวังใจแก่ผู้เชื่อทุกๆคนที่วางใจและปฏิบัติตามพระบัญญัติตรัสสั่งของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า หลายครั้งหลายคราที่ข้าพงหลายตกจากระดับอันควร หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้เพราะขาดการยับยั้งชั่งใจ ไม่สามารถที่จะเอาชนะตนเองจึงได้ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรมและเข้าไปพัวพันกับการงานของเนื้อหนัง ไม่ไวในการฟังไม่ช้าในการพูดและไม่ช้าในการโกรธซึ่งเป็นเหตุให้ก่อคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์วันแล้ววันเล่า ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงทำลายเชื้อบาปชั่วในจิตใจของพวกหลายให้หมดสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าด้วยว่าศัตรูของข้าพงหลายคือมารและมันได้วนเวียนท่ามกลางประชากรของพระองค์เหมือนสิงห์คำรามเพื่อที่จะเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ ทั้งคนที่ดูหมิ่นพระวจนะคนที่ปฏิเสธความรู้ของพระเจ้า คนมากมายเหล่านี้จะรอดจากการลักฆ่าและทำลายของมารซาตานไม่ได้เลย โอ้ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงตรัสสั่งไว้ว่าจงต่อสู้กับมารพระองค์ทรงรับรองว่ามันจะพ่ายแพ้และหนีไปเพราะข้าพงหลายสู้ด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิเดชของพระองค์เพื่อช่วยผู้คนมากมายที่ยังอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้ายข้าแต่พระเจ้าขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ถ่านเพลิงฝ่ายวิญญาณบนแท่นบูชาชีวิตของข้าพงหลายลุกโชนอยู่เสมอขอให้คริสเตียนไทยทุกๆคนมีความร้อนรนในการประกาศเป็นพยานและสร้างสาวกตามพระบัญชาของพระเยซูคริสต์สิ้นทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน